สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเจนัทนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพานะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชิมน้ำนมข้าวกล้องงอกของ V-Fit กันค่ะ
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아.
ค่ะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่านิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยรู้สึกยังไงกับน้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit
You got me like 이건 아무 감동 없는 love story. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo.
สวัสดีค่ะ ว่างไหมคะ
ได้ครับว่างครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุ๊คครับ
อยู่ปีอะไรคะ
อยู่ปีสองครับ
คือวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้องงอกของตา V-Fit มาให้ชิมกันนะคะ เดี๋ยวลองชิมเลยค่ะ
ได้ครับ
Bitch 나는 solo.
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
แปลกๆครับไม่เคยกินรสชาติแบบนี้ครับ
เคยได้ยินชื่อ V-Fit มาก่อนไหมคะ
เคยได้ยินบ้างครับเข้าเซเว่นก็เจออยู่ครับ
ปกติดื่มนมประเภทไหนคะ
ก็นมวัวนมถั่วเหลืองนะครับ
ขอสามคำให้นมหน่อยค่ะ
ผมไม่ชอบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ จูน ชื่อจูน ชื่ออะไรคะ ชื่อโย ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาย
ชื่ออายอยู่ชั้นปีอะไรคะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งเหมือนกัน ปีหนึ่งเหมือนกันหมดเลย
ถึงเขาไม่
วันนี้นะคะ พี่มีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit มาให้ชิม เดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันนะคะ
อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็น
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
มันจืด
มันจืดๆ อ๋อ แล้วคนนี้นะคะ มันมีความจืดแต่ว่ามันกลมกล่อมอร่อย อืม มีความจืดแต่กลมกล่อมอร่อย
ตอนแรกจืดแต่ว่าหลังๆมีอมหวาน
มีอมหวานเล็กๆเคยรู้จัก V-Fit มาก่อนไหมคะ รู้จัก V-Fit ไหมคะ ไม่รู้จัก V-Fit ไม่รู้จัก V-Fit ไม่รู้จัก V-Fit เลย แล้วปกติกินนมอะไรกันคะ กินโฮโมช็อกโกแลต กินรสหวาน กินรสจืด ขอสามคำให้กับ V-Fit หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องลอง
อร่อย
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวตังค่ะ
ชื่อข้าวตังเนาะ อยู่ปีอะไรคะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งค่ะ
พันรักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องจากกัน
เดี๋ยวพี่จะมีน้ำนมข้าวกล้องงอกของ V-Fit มาให้ชิมนะคะ เดี๋ยวลองชิมเลยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
จืดค่ะ
จืดๆเนาะ
ค่ะ
รู้จักแบรนด์ V-Fit มาก่อนไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักเนาะแล้วแล้วเคยกินไหม
เคยกินค่ะ
เคยกินก็ขอสามคำให้กับนม V-Fit หน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
การครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟาร์มครับ
อยู่ปีอะไรกันคะ
ปีหนึ่งฮะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหมือนกันเนาะ
Used to be your girl, now I'm used to being the girl. You sitting on your feelings and
วันนี้นะคะจะมีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้องงอกของ V-Fit นะคะมาให้ชิมกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมเลยค่ะ
sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it.
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
จืดนิดหน่อยครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เนาะ
รสชาติแปลกดีครับ
แปลกดี ปกติรู้จักแบรนด์ของ V-Fit บ้างไหมคะ
เคยได้ยินแต่ชื่อครับ แต่ว่ายังไม่เคยได้ลอง
อ๋อเคยได้ยินแต่ไม่เคยชิมเนาะ
ไม่เคยครับ
ปกติเนี่ยเราดื่มนมกันบ่อยไหม
อาทิตย์ละสองถึงสามวันครับ
ส่วนใหญ่กินแต่นมสดนานๆกินที
เดี๋ยวขอสามคำให้กับน้ำนมของ V-Fit เลยเนาะ
อร่อยดีครับ
อร่อยดี
แปลกใหม่จัง
แปลกใหม่จัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้าครับ
คุกกี้ค่ะ
ชื่อเต้ครับ
ค่ะ อยู่ปีอะไรกันคะ
ปีสอง
ครับ
รสชาติมันออกหวานนิด
เหมือนกลิ่นข้าว ข้าวที่แบบยังไม่ได้หุง
ไม่ได้
เป็นรสชาติเหมือนข้าวเป็นข้าวอ่ะ
เป็นข้าวข้าว แล้วปกตินี่รู้จักแบรนด์ V-Fit ไหมคะ
รู้จัก
รู้ครับ
ปกติกินนมรสอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่ก็นมจืดธรรมดา
นมก็กินรสหวาน
รสจืดครับ
งั้นเดี๋ยวขอสามคำให้กับนมด้วยค่ะ
สุขภาพดีครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โอเคอยู่
โอเคอยู่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ใบบอยตังเมค่ะ
อยู่ปีอะไรคะ
ปีหนึ่งค่ะ
천진난만 청순 가련 새침
เรามีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit มาให้ชิม
You got me like 이건 아무 감정 없는 love story.
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ ได้รสชาติข้าว
ได้รสชาติข้าว
นมนุ่ม
นมนุ่มดี รู้จักแบรนด์ V-Fit ไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักกันหมดเลย พี่ขอสามคำให้กับแบรนด์ V-Fit หน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ ยอดเลย
เยี่ยมจริงๆค่ะ
เยี่ยมจริงๆโอ้สุดยอดเอ้ยขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อบอส ชื่ออะไรคะ
ก๊อฟครับ
ชื่อก๊อฟแล้วมาจากชั้นปีอะไรคะ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเหมือนกันหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้อง V-Fit มาให้ชิม อ่ะ มาชิมกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยดี
อร่อยดี
จืดครับ
จืด
เหมือนเหมือนน้ำนมข้าว
เหมือนน้ำนมข้าว คิดไม่ออก แล้วเคยรู้จัก V-Fit บ้างไหมคะ ไม่เคย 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 ไม่เคยเลยแล้วปกติเคยดื่มนมที่ทำมาจากข้าวกล้องงอกไหมคะ
ไม่เคย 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 รู้จัก V-Fit ไหมคะ ไม่ ไม่รู้จัก ไม่เคยเลย
ดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อโบนัสค่ะชื่อฟ้าค่ะ
ชื่ออะไรคะ อยู่ปีอะไรกันคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งค่ะ คือวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวกล้องงอกของ V-Fit มาให้ชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราชิมเลยค่ะ
My mistake, oh my mistake.
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
กลิ่นเหมือนเหมือนข้าว
เหมือนข้าว
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
กินข้าวกินข้าว
ก็มีกลิ่นนม
อ๋อกินนมรู้จัก V-Fit บ้างไหมคะ
เคยเห็นแต่ว่าไม่ค่อยได้ทาน
เคยได้ยินนะคะเคยได้ยินเนาะ ดื่มนมกันบ่อยไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นนมนมจืด
หนูไม่ค่อยบ่อยอ๋อไม่ค่อยบ่อย งั้นเดี๋ยวขอสามคำให้กับนม V-Fit หน่อยค่ะ
ข้าว นม จืด
ข้าวนมดีค่ะ ข้าวนมดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตวง
ชื่อตวง ชื่ออะไรคะ ชื่อจอย
나는 solo.
วันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งน้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit มาให้ชิมนะคะ เชิญชิมได้เลยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
มันก็เหมือนนม มันจืด
แล้วรู้จัก V-Fit ไหมคะ
ๆ ไม่รู้
แล้วปกติดื่มนมบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ดื่มนมบ่อยเหมือนกัน ขอสามคำให้กับ V-Fit หน่อยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วกัน
อร่อยดี อ๋อ ขอบคุณค่ะ
จากที่เราได้ทำการสำรวจมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีทั้งคนที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักกับ V-Fit มาก่อนค่ะ แล้วก็จะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบในรสชาติของ V-Fit นะคะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องของรสนิยม แล้วก็ความชอบส่วนบุคคลค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ
กลุ่มของเจนะนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ สุดท้ายนี้ความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงควรทำในสิ่งที่เราชอบเพื่อให้เรามีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
나는 solo. Bitch, 나는 solo.
รูปที่ให้น้องเขาถ่ายลงไอจีอะเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่
อืมน่ารักดี
เล็กขนาดนี้จะมองเห็น product ไหมเนี่ย
ก็น้องเขาถืออยู่นี่ไง
แล้วคนจะรู้เหรอว่าทำจากข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด
น้องเขาเขียนแคปชั่นอยู่เนี่ยอ่านเลย
อ่ะงั้นเอางี้ไหมคะ เราเอาน้องเขามาถ่ายเป็นแบบวิดีโอดีไหม
เออ
ดี
วีฟิต เอ่อ พันธุ์ข้าวเจ็ดชนิด มีวิตามิน เอ่อ มีวิตามิน ขอใหม่ได้ไหมครับ
หนูว่าเรากลับมาใช้ภาพนิ่งเหมือนเดิมดีไหมคะ
ข้อดีเยอะขนาดนั้น น้องเขาคงจำไม่ได้หรอกครับ อยากรู้ข้อมูลดีๆ ดูรายละเอียดเต็มๆได้ที่ Facebook Drink We Fit หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไลฟ์ฟอร์ยู ดอท คอม V-Fit นวัตกรรมความอร่อยเพื่อสุขภาพจากอัมพลฟู้ด
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
ในข้าวกล้องนั้นมีอะไร มีวิตามิน บี หนึ่ง
วิตามิน บี สอง
เมล็ดข้าวประกอบด้วยอะไรบ้าง วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานระบบประสาทและสมอง
ยิ่งพวกข้าวก่ำข้าวสีนิลนี่แหละสำคัญ
มีวิตามิน อี ช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูลอิสระ
อ่ามีแคลเซียมด้วย
โตมากับข้าวแท้ๆ คัดสรรจากพันธุ์ข้าวกล้อง เจ็ด ชนิด V-Fit น้ำนมข้าวกล้องงอก เจ็ด ชนิด มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ เจ็ด คุณค่าจากข้าว V-Fit เครื่องดื่มน้ำนมข้าวกล้องงอก เจ็ด ชนิด เทศกาลเจอิ่มบุญกับ V-Fit
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste.